เฮ็ดข้างเสาวรสกันพี่น้อง ขนหลักไปใส่หลุม บ่แล้วดอกคือมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งเอ็นแล้วบ่เป็นตาแล้ว
ไปก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเราไม่มีที่ทาง
ขนผู้เดียวโลด
โอ้ย ป่านนี้สวยเทียได้เถอะ
สามหลักหนึ่งดอก โอ้ย จะว่าพอเปะๆ เถาเลิกปานนั้น เจ้าก็เอาเสาซื่อๆ แน่แม่เนาะ เอางอคือแขนนี่จงนี่มันแม่ มันก็พอดีกับเพียงหัวเจ้าพอดีนะ
เอ๊ะ เฮ็ดเวียกว่ะ มันไปเท่านี้แค่จะละพวงจังเราสิหยังมาบุ เวียกมันเอ้ย
บ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แดดโพด ฮ้อนแดด มื้อรุ่นพุ้นล่ะจังสิต่ออีก
ว่าซั่นบ่
มื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อน
แม่นบ่
เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย